ชอบนะ เอาอีกนะ เอาอีกนะฮะ ทุกท่านครับงานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้จัดมืออาชีพนะครับ อย่าง Idea Fax นะครับ แบรนด์ผู้จัดจากหน่วยงาน GMM Show ภายใต้บริษัท GMM Music จำกัด ขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งที่ GMM Show ของเรานะครับ ได้จัดขอเสียงปรบมือครับ ปรบมือ ปรบมือหน่อยแล้ว ปรบมือ
วัยรุ่นจังเลยอ่ะทำไมดูวัยรุ่นจัง
ปรบมือสื่อมวลชน ปรบมือด้วย ปรบมือ พี่ป๊อป เขากระซิบข้างหูว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นพี่แอนทองประสม พี่จะตบด้วยเลยเหรอฮะ พี่ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับนุ้ย
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นพี่เป็นน้องกันในตึก GMM Grammy
ใช่
ที่ผ่านมาก็เลยจะคุ้นเคยกันเป็นพิเศษ
ใช่
หรือไม่คุ้นเคย
คุ้นเคยคุ้นเคย
คุ้นเคยไหมพี่ป๊อป
รู้ความลับนุ้ยเยอะด้วย
ว้ายนึกก็รู้ความลับพี่เยอะเหมือนกัน <laughs> วันนี้ได้คุยกับผู้บริหารแล้ว ท่านนี้แหละฮะที่จัดงานดีๆให้กับเรา แล้วก็อยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตในเมืองไทยมากมายไปหมดเลยปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เห็นหน้าเดินเข้าไปทักได้เลยนะฮะ หรือเห็นเขาเดินกับใครก็ถ่ายรูป snap ได้เลย พี่ป๊อปไม่แซวแล้ว ถามว่าทำไมครั้งนี้ถึงพาคุณแท็กยอนมาฮะ
อ่ะต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกที่เราทำโปรเจกต์เกาหลีนะครับเราก็มีการทำ research กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ชื่อแท็กยอนเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในแบบสอบถามเราอยู่ตลอดเวลาว่าอยากแฟนๆเนี่ยอยากเจอเขาเพราะว่าไม่ได้เจอเขามานานแล้วนะครับแล้วเราก็พยายามจะติดต่อเขาไปตั้งแต่เรื่องวินเซนโซ
ฮะ
แล้วก็พอดีพอหลังจากจบซีรีส์เรื่องนั้นเนี่ยก็คือเขาก็มีตารางงานที่ค่อนข้างแน่น อ่ะจนมาถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดของเขาแล้วเขาก็มีโปรแกรมว่าจะทำทัวร์เราก็ติดต่อเขาไปอีกก็ปรากฏว่าเขาก็ยินดีตอบรับก็เลยได้ร่วมงานกัน อ่า
ความไม่ท้อของผู้บริหารฮะเลยทำให้เขาได้มาพบกับแฟนๆชาวไทยนั่นเองนะฮะ
ใช่
อ๋อ ต้องบอกว่าอยู่กับหัวเรือใหญ่แบบนี้แล้วต้องถามต่อว่าเซอร์ไพรส์ในปีนี้พี่ป๊อป จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มี
สู่ตลาดอินเตอร์แล้วขนาดนี้นะฮะปีหน้าพี่ป๊อปเตรียมอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
เดี๋ยวเรา ปีหน้าเรามี fan meeting อีกนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย
ครับ
แล้วเราก็มี festival อีก
ว้าว
พอสมควร เรียกว่าเยอะ
ไม่หยุดไม่หยุดเลย
ไม่หยุดไม่หยุดใช่แต่ถ้าจะให้พูดวันนี้เนี่ยก็วันนี้การแถลงข่าวเนอะถ้าบอกวันนี้ก็จะไม่มีงานแถลงข่าวก็จะไม่มีนุ้ย
ครับ
นุ้ยโอเคไหม
อ๋อก็คือหนูตกงาน
อ่า
ก็คือเก็บไว้ก่อนดีกว่าพี่
งั้นไม่พูดเนาะเพราะว่ายังอยากเจอนุ้ยอยู่
ค่อยๆ ค่อยๆปล่อยไม่แล้วแฟนๆอยากเจอไหมไม่รู้ อยากไหมฮะอยากนะ
อยากอยากอยากเป็นไปก็อยากเจอนุ้ย
โอเค ได้ฮะเพราะฉะนั้น GMM Show เตรียม เขาเรียกงานดีๆอีกมากมายเพราะเขา
ใช่ในปีหน้า
ในปีหน้านะฮะ Go Inter แล้วเรียบร้อยตอนนี้นะครับ
ใช่ ก็ ให้ฝากติดตามที่ Facebook GMM Show นะครับ ก็ไปรับดูข่าวสารรายละเอียดกันนะฮะว่าเราจะมีใครต่อบ้างครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปที่มาอัปเดตให้พวกเราได้ทราบกันนะครับขอเสียงปรบมือให้คอนเสิร์ตดีๆมากมายในเมืองไทยนะฮะนั่นคือพี่ป๊อปเองนะครับเอาล่ะแฟนๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครไม่ตื่นต้องตื่นนะฮะ ใครเสียงแหบเสียงแห้งให้รู้ไว้ว่าถ้าเจอนุ้ยปุ๊บไม่ได้นะฮะวันนี้ต้องเต็มที่นะฮะแล้วก็แฟนๆอย่าให้แพ้สื่อมวลชนไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังที่จะได้พบกับเจ้าของงานของเราในวันนี้พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมครับ มันแผ่วมันแบบว่ามันใจไม่ดีเลยอะสื่อมวลชนพร้อมไหมฮะ แฟนๆพร้อมไหมครับ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นทีมกล้องพร้อมไหมฮะ ทีมกล้องตกใจทีมกล้องตกใจเอาล่ะน่าจะถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะได้พบกับเจ้าของงานของเราในวันนี้ครับทุกคนครับเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมเสียงให้พร้อมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณแท็กยอน ทุกท่านครับเริ่มต้นนะครับขอเชิญพี่ป๊อปอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะครับและถ่ายภาพร่วมกับคุณแท็กยอนครับ
과 사진 촬영부터 먼저 하시겠습니다. 앞에 메인 카메라부터 부탁드립니다. กล้องหน้าก่อนนะคะ
ขอไมค์ล่ามด้วยครับ
자, 그리고
ส่งเสียงมา สวัสดีครับคุณแท็กยอน
안녕하세 요.
สวัสดีครับ Welcome to Thailand นะครับ ปล่อยมันออกมาทุกคน เชิญคุณแท็กยอนนั่งก่อนครับเชิญครับเชิญฮะ
네, 앉으 실 게 요.
แฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนอย่างเป็นทางการได้เลยครับเชิญครับ
팬 분 들과 기자분들께 인사 소개 부탁드리겠습니다.
네 สวัสดีครับผมชื่อแทคยอนครับ
ต้องบอกว่าแฟนๆแบบว่าเรียกได้ว่ารอคอยการมาทำงานของคุณนะฮะคุณแท็กยอนมาเจอกับแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้รู้สึก
원래 지금 태국이 우기라고 알고 있는데 오자마자 너무 날씨도 너무 좋고 해서 정말 기분이 좋습니다. 여러분들 기분이 좋았으면 좋겠어요.
ผมว่าคือช่วงนี้อากาศดีมากๆเลย ผมก็เลยรู้สึกดียิ่งขึ้น หวังว่าทุกๆคนก็ happy เหมือนกันนะคะ
ก็ตอนแรกฝนตกฉ่ำมากเลยพอคุณแท็กยอนมาถึงปุ๊บอากาศดีทันทีเลยฮะ
ฝนจะไม่ตก
ฝนจะไม่ตก
ฝนจะไม่ตกฝนจะไม่ตก มาเจอแฟนๆชาวไทยคุณแท็กยอนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแฟนๆชาวไทยของเราโอ้โหเสียงดีมาก เสียงดีมากเช่นวันนี้ใช่ไหมฮะรู้สึกไหมฮะว่าแฟนๆเสียงดีมากๆเลย
오늘도 조금 이 렇게 느껴지시긴 하나요? 우리 팬 분들 의
아, 그 럼 요. 예, 저 어제 그제구나 그제 이제 공항 도착했을 때부터 팬분들이 마중 와주셨는데 그때부터 정말 큰 함성으로 반겨주셔서 오늘도 정말 잘 느끼고 있습니다.
네.
네.
ก็คือมาถึงที่ประเทศไทยประมาณ 2 วันที่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือตั้งแต่ที่สนามบินโอ้โหเสียงกรี๊ดของทุกคนนี่คือสุดๆไปเลยครับ ทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก
อบอุ่นจริงๆนะครับมาเจอแฟนๆแล้วมีเตรียมอะไรอยากจะมาพูดกับแฟนๆบ้างไหม
하셨는지
네, คิดถึงมาก
คิดถึงมากๆ
อย่าเขินสิฮะอย่าเขิน
아, 예, 알겠습니다.
วันนี้อยากจะสอนภาษาไทยสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะแบบให้พูดกับแฟนๆในฐานะที่คุณเป็นแบบว่าก็ถือว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นสักคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าแฟนๆของคุณก็คืออยู่ด้วยกันมานานไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง มาถึงวันนี้คุณกลับมาเจอกับแฟนๆแล้วถ้าคุณจะบอกเขาว่าเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะ มันจะน่ารักมากเลยครับ
너무 너무 따뜻하게 들릴 것 같다 고.
천천히 한 번만 다시.
ช้าๆสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ครับ เจ็บเมื่อไหร่
เจ็บเมื่อไร
ก็โทรมานะ
ก็โทรมานะ
ใช่ครับ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ
ว้าว ได้ไหมทุกคน
아, 예.
จะยอมอธิบายความหมายเขามา
อธิบายไปแล้ว
อธิบายแล้วเรียบร้อยเนาะ
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะ 언제든지 아플 때, 뭐 힘들 때, 상처받았을 때 나한테 연락해 이런 뜻이어가지 고.
아, 아, 예, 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 예. 아, 예, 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 예.
แต่อันนี้มันไม่ใช่ท่อนประโยคธรรมดานะฮะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามี
네.
movement
네네.
กับท่อนนี้ด้วย
ด้วยต้องบอกให้เต้น
아, 예. 네, 아, 그렇군요.
ฮะลองทำดูไหมฮะ
어, 네네네. 예, 같이, 예.
ครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา คุณแท็กยอน ไหวไหมฮะ
네. 아, 부끄러우면 안 된다고요?
เมื่อกี้บอกว่าห้ามเขินใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้ามเขิน
어. เจ็บเมื่อไรก็โทรมาโทร
ปรบมือหน่อยสิครับทุกคนปรบมือหน่อย น่ารักไหม น่ารักไหมอบอุ่นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเจ็บเมื่อไหร่ โทรหาคุณแท็กยอนได้เลย
예. ครับผม
เอาล่ะต้องบอกว่างานนี้เป็นการกลับมาพบกับแฟนๆในรอบ 7 ปีของคุณนะครับ อยากให้คุณแท็กยอนเล่าถึงคอนเซ็ปต์ของงานแฟนมิทติ้งของคุณ 2023 OK TAECYEON in Bangkok Special TY ฮะ
네, Special TY죠. 원래는 specialty라는 단어인데
네.
보통 커피샵에 가면 이제 specialty 커피라고 해서 따로 이렇게 주문할 수가 있거든요.
네.
그래서 그거를 보면서 좀 생각한 것 같아요. 그래서 여러분들과 팬분들과 함께 이제 커피 한 잔의 여유를 가지면서 저와 함께
네.
많은 이야기를 나눌 수 있는 그런 시간을 갖고자 이름을 지어봤습니다.
네. 네. ก็คือถ้าสมมติว่าเห็นเป็น Special TY บางคนอาจจะอ่านว่า Specialty ถูกไหมคะ ที่จริงคำแรกที่ได้ไอเดียมาก็คือคำว่า
อ่าฮะ
Specialty แต่ว่าของพวกเรางานวันนี้เราเรียกว่า Special TY อันนี้ได้ไอเดียมาตอนที่เวลาเราไปร้านแบบกาแฟอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีกาแฟที่เรียกว่า Specialty
ฮะ
เรารู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากจะมีช่วงโมเมนต์พิเศษพิเศษกับแฟนๆ แบบมานั่งคุยกันมาดื่มกาแฟด้วยกัน ก็เลยได้ไอเดียมาจากตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่องานครั้งนี้ว่า Special TY ค่ะ
ว้าว เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะฮะมันจะได้เป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆได้ร่วมพูดคุยกันกับแฟนๆด้วย ไม่ได้เจอแฟนๆนานมากครับมาครั้งนี้เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆบ้างครับ
사실 태국어로 준비한 노래가 있는데
คือมีเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงภาษาไทยอะครับ
근데 벌써 알고 계신 것 같아서 surprise가 될 것 같지는 않고요.
คือตอนแรกเตรียมมาเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แบบเอาเพลงไทยมาร้องให้ทุกๆคนฟังแต่เหมือนแฟนๆ น่าจะรู้กันแล้ว
อ้าวแล้วทำไงดีอะเนี่ย
어? 아, 그래? 몰라요?몰 라
ไม่รู้
아 모르ไม่รู้ 모 른 대요.
요? 아, 몰 라 요? 정말로 몰라요?
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
แฟนๆบอกไม่รู้ฮะแต่เพลงอะไรฮะเพลงอะไร
모르는데 어떤 노래인지는 알 것 같은데
아, 자, 정말 안 될 것 같은데요.
ไม่รู้จะทำยังไงดี
네, 어쨌든 열심히 준비했으니까 재밌게 잘 봐주시면 좋을 것 같고 정말 놀래 주셨으면 좋겠습니다.
ผมก็ตั้งใจเตรียมมาเต็มที่นะคะ หวังว่าทุกคนชอบนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนแบบทำท่าเซอร์ไพรส์เวลาที่ผมร้องเพลงนี้ด้วยนะ
ช่วยเซอร์ไพรส์ให้หน่อยได้ไหมฮะทุกคน ได้ไหม ทุกคนจะเต็มที่ฮะร้องตามนะร้องตามไหมร้องตามแน่นอน เพราะฉะนั้นเสียงดังสนั่นฮอแน่นอนนะคุณแท็กยอน
알겠습니다. 저 기대하고 있겠습니다.
เดี๋ยวจะรอฟังนะคะ
นะครับเอาล่ะเห็นคุณแท็กยอนแล้วไม่พูดถึงผลงานการแสดงของคุณแท็กยอนไม่ได้เลยนะฮะที่ผ่านมาก็มีวินเซนโซแล้วก็ Heartbeat ด้วย ต้องบอกว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเอาใจแฟนๆอินเตอร์ได้หมดเลยรวมถึงแฟนๆชาวไทยด้วยรู้สึกยังไงบ้างฮะคุณแท็กยอน
소감이 어떠신지?
네, 우선 사랑해주시는 팬분들이 계셔서 정말 재미있게 촬영하는 그런 모습들도 보여드릴 수 있었던 것 같고
네. 네.
물론 빈센조도 그렇고 가슴이 뛴다도 그렇고 정말 다른 캐릭터였지만
네. 네.
그런 부분들을 이제 제가 표현하는 그런 모습들을 사랑 해주셔서 진심으로 감사하게 생각하고 있습니다.
네. คืออยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนที่ชอบผลงานของผมแล้วก็ทั้งสองเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคือรู้สึกถึงความรักของแฟนๆ ได้ แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายทำผมก็มีความสุขมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนชอบเรื่องที่ผมกำลังแสดงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแม้ว่าทั้งสองเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Vincenzo แล้วก็ Heartbeat เนี่ยเป็น character ที่ผมเล่นเนี่ยมันคือแตกต่างกันมากๆ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่รักทั้งสอง character แล้วก็คอยให้กำลังใจด้วย
ชอบใช่ไหมฮะทุกคน ชอบ แฟนๆชอบมากเลยฮะ เพราะฉะนั้นแฟนๆก็อยากรู้แล้วว่า แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรที่จะให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกฮะคุณแทคยอน
스포를요. <laughs> 스포라는 건 별로 없는 것 같고 그냥 지금 이제 또 새로운 작품을 위해서 또 준비하고 있는 것들이 있어서 예, 지금 뭐 특별하게 딱 말씀드릴 수 있는 건 없는데 또 새로운 모습으로 또 찾아뵐 수 있을 것 같아서 기대하고 있습니다. 저도.
ก็คือ spoil ก็คือไม่กล้า spoil อะไรมากนะครับ แต่ก็คือแอบบอกว่าก็มีผลงานใหม่ที่ผมกำลังเตรียมอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอคอยกันอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีข่าวดีมาบอกทุกๆ คนนะคะ
ว้าว แต่ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมคือเขาพูดจบปุ๊บก็คือแฟนคลับกรี๊ดเลย ก็คือทำไมแฟนๆเก่ง ฟังภาษาเกาหลีออกกันหมดเลย
가지고 대답을 하자마자 다들 알아들으셔가지고 지 금 MC분이 놀라셨어요.
아,
한국말을 다 잘하시는 줄 알 고.
예. 아, 한 국 분이 계셔서 그래 요.
ก็คือมีแฟนคลับที่มาจากประเทศเกาหลีด้วย
อ๋อ แต่มีคนหนึงเขาบอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาใช้ใจฟังฮะ
근데 어떤 분들은 아, 말은 못 알아듣지만 마음으로 듣고 있 다.
아, 예. 저도 마음으로 알아듣고 있어요.
ผมก็เข้าใจคำพูดของทุกคนด้วยใจครับ
เอาล่ะบรรยากาศกำลังน่ารักอบอุ่นเลยฮะตอนนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรความสนุกกำลังรอเราอยู่ในช่วงแฟนมีตในช่วงเย็นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วจริงๆ อยากถามคุณแท็กยอนว่ามีอะไรจะฝากกับแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนบ้างสำหรับแฟนมีตติ้งครั้งนี้ของคุณครับ
마지막으 로 오늘 저녁에 진행될 팬미팅에 올 팬분들 그리고 기자분들께 한 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 오늘 귀중한 주말 시간 보러 또 와주셔서 진심으로 감사드리고, 재미있는 시간이 되시길 바라요. 그래서 오늘 오시는 분들도 정말 재미있는 추억, 즐거운 추억으로 남겨주셨으면 좋겠고, 네, 조금 이따가 봬요. 감사합니다.
ขอบคุณทุกๆคนที่เอาช่วงเวลาที่มีค่ามากๆสำคัญมากๆในวันเสาร์นี้มาอยู่กับผมในวันนี้แบบนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยหวังว่าช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคน happy สนุกสนานแล้วก็ช่วยกันสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วฮะทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทุกคนจะส่งกำลังใจนะฮะด้วยการส่งเสียงดังๆ ให้กับคุณแท็กยอนดีไหมฮะทุกคนครับนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วย ส่งเสียงดังๆให้กับคุณแท็กยอนครับ ขอบคุณมากครับคุณแท็กยอนขอบคุณมากครับ
감사합니 다.
แล้วเดี๋ยวพบกันฮะในช่วงเย็นครับทุกคนส่งเสียงดังๆปรบมืออีกสักครั้งให้คุณแท็กยอนครับ
자,오 후에
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ว้าว ยังไงพี่ ยังไง เอาล่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับกับ 20